สมุนไพรแต่ละชนิดก็จะมีบทบาทและสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งในการรับประทานยาจำเป็นต้องมีการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์โดยตรง เพื่อเลือกตัวยาให้เข้ากับสภาพร่างกาย ซึ่งผลข้างเคียงและพิษก็เกิดได้จากหลายปัจจัยค่ะ ยาสมุนไพรจีนหรือยาแผนปัจจุบันต่างก็มีผลข้างเคียง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับกินยาจีนมีผลอย่างไรกับร่างกายของเราค่ะ ยาสมุนไพรจีนเป็นยาสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติ ส่วนมากมาจากพืชค่ะ ทั้งราก ลำต้น ใบ ผล ส่วนประกอบของสัตว์และแร่ธาตุต่างๆค่ะ จากการวิจัยเป็นเวลาหลายพันปี พบว่ามียาจีนหลายพันชนิด ซึ่งเป็นที่มาของตำรับยามากมายค่ะ ซึ่งนำตัวยาหลายๆตัวมารวมตัวกันค่ะ สมุนไพรแต่ละชนิดก็จะมีบทบาทและสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางตัวก็จะมีสรรพคุณในการเป็นตัวยาหลัก บางตัวเป็นตัวยารอง บางตัวช่วยในการควบคุมการทำงานของระบบในร่างกาย บางตัวจะเป็นตัวยาเสริมในการปรับสมดุลร่างกายของเราค่ะ ซึ่งในการรับประทานยาที่ถูกต้องจึงจำเป็นต้องมีการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์โดยตรงค่ะ เพื่อเลือกตัวยาให้เข้ากับสภาพร่างกายและสภาพแวดล้อมของเราค่ะ เพราะสภาพร่างกายของบางคนอาจจะไม่เข้ากับตัวยาบางชนิดทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ เช่น การเวียนหัว อาเจียน หรือมีการระคายเคืองที่กระเพาะของเราค่ะ ยาสมุนไพรจีนหรือยาแผนปัจจุบันต่างก็มีผลข้างเคียง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วยาสมุนไพรจีนจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยมากกว่ายาแผนปัจจุบัน ซึ่งผลข้างเคียงและพิษก็เกิดได้จากหลายปัจจัยค่ะ ทั้งสภาพร่างกายของเรา อายุ เพศ หรือการใช้ยาเป็นระยะเวลานาน หรือใช้ยาที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง หรืออาหารบางชนิดที่เป็นผลกระทบต่อตัวยาค่ะ ข้อห้ามในการใช้สมุนไพรจีนนะคะ ก็จะห้ามกับผู้หญิงท้อง หรือกลุ่มอาการบางชนิด สมุนไพรบางตัวที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ หรืออาหารบางประเภทที่ไม่สามารถที่จะทานพร้อมกันกับอาหารได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทานยาจีนมีผลอย่างไรกับร่างกายของเรา หากท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่สหคลินิกเซนดีไซน์นะคะ ขอบคุณค่ะ